ให้มันเป็นธรรมชาติอุ้งอยู่ดีๆ
ถ้าอยู่มันหนามันหนามันบ่บางมันอยู่แบบหนา
อุ้ ง เอาทางนี้ก่อนบอก
เออมันบ่แบบบาง
เฮ็ดจังได อุ้ง
เอาทางนี้
เอาทางไหนเอาทางนี้
ตั้งมันมาก่อน
เออนั่นอีคิวเบิ่งอยู่หาหมูแต่มวนอีคิว
เอออีคิวเบิ่งได้อีคิวนั่นเห็นบ่
น่าเห็นบ่ เอาบ่ให้เด้อ
นั่นแม่แหวนขาดอย่าด่าขึ้นสูงเด้อ
อาแจนมาตัดผมให้อุ้งแน่
อย่าขาขึ้นสูงเด้อแมวน่ะ
มันใหญ่
อีคิวสิตัดรอได้บ่อีคิว
มันแก่บ่ได้ ว่าอีคิวมันว่ามันย่านเพิ่นว่าเพิ่นนั่นนะ
อีคิวนั่งโต๊ะบ่
อีคิวให้บ่
คิวตัดต่อ
อยู่นี่อยู่นี่แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วนี่
เออนั่นเดี๋ยว มันสิได้ของเด่นได้หวาน
มันจะรอได้หวานจะได้ของเด่นแถมได้พาไปกินไอติมพอ
โอ้ยเอาหยังวะเอาของเล่นหยัง เอาหยังอีกของเล่น อยู่ดีๆเดียวอุ้งอย่าดิ้นไปดิ้นมามันสิแหวง
คิวไปตัดเด้อกินโอจิตัดต่อกัน
กินโออิชิอยู่บ่
ไอ้เปรี้ยว
ว้าย
คิวหน่อย
กินโออิชินำบ่
ผ่าผ่าเล็กหน่อยปิวเว้ย
น่ะตัดแบบง่ายมันเป็นตะบเขา
เออ
เก่งเว้ยโอ้ย
แม่เราจับเหรอ
เอาต้องจับหัวไว้สันอุ้งกำลันอุ้งกับบ่อยู่ซื่อ
จับหัว
ตัดหัวออกเลยสปุ
นี่ล่ะ ตัดเด้อประแจนสิมาเอาหมวกกันน็อกคืนเด้อ แล้วว่าแล้วบ่อยใส่เด้คันบ่ได้บ่ตัดผมนะว่า อุ้ยเก่งมากเลยแงกแน่นก็เจิดขึ้นปั๊บ <laughs> โอ้ยถ้าฝนตกมายายเจ้าจะสิเอาหยังทันแน่เด้
อยู่ใส่บอกมัน
แต่ยังมาเขาบ่อยู่เขาไปเอาดูหรือเขาไปใส่ดอกเขาก็เลยไป้ซื้ออันนี้
โอ โอ้มันก็ได้ดวงแล้วเนี่ยน่ะ
เออเขาได้มาเอากับตานะมีแต่เขาสิไปใส่น่ะรถคันแดงๆนั่นให้อีน่า
ไปเอา ไป
เพิ่นบอกเพิ่นไปโหลด ปลาโหลด
ไปเอาบ่อไปเอาบ่อไปห่มให้บักติ๊ก
แต่ว่าตัดผมกับเมื่อนอนเด้อถ้าสั่งก็ตัดผมยังจะเมื่อนอน
ตัดหรือบ่ตัด
เออแล้วว่า บ่เก่งทอนบักหุงที่สันเนาะ หุงยังเก่งเด้อ
อยู่แบบอยู่นิ่งแห้ง
น่ะ เออแบบรอเด้อบาทนี่หำเอ้ยอุ้ย
ตัดผมส่งมาพี่
บาทส่งแล้วถาขึ้นซ้ำนี่จังก็ยังไข่เด้แม่นบ่มันอันนั้นก็ได้ เอาถาขึ้นซ้ำนั่นเออ
เออเพราะว่ามันเป็นนั่นล่ะเนาะ
มันก็เด้บานทั้งอันทั้งหัวมันนั่นก็จงมาจังซั่นมันก็เอาตัวอีกนึงนั่นห้องก็ถาไปก็ได้เอาหันก็ยังไข่ก็
โอ้ย
อันนั้นอยู่เด้อตัดไปแต่มันก็ง่ายดอกบาทนี่
อีบึกบ่ได้ไปแล้วบ่ตัด
อุ้ยแม่นอีบึก
อีบึกสิได้ไปไสคะ
อีบึกบ่ได้ไปไสดอกค่ะเอาแต่ให้ไปแต่อีอุ๋งบ่หมู
อืม
น่ะให้แต่อีอุ๋งเนาะก้อยเนาะ
ไอคิวไปนั่งไปเด้อไอคิวไปตัด
โอ้ยลูกก็แต่มันเก่งเว้ย
เก่งแฮงเว้ยบ่ให้
เก่งแฮงเลย
กูก็ย่อยัดไว้
น่ะ
เออคืออยู่
มันก็ต้องย่อแล้วปูเนี่ย
คือรอเลยแต่ว่าอย่าไปเฮ็ดให้มันนั่นนั่นเด้
จะไปเห็นมันแสกได้เหรอ
เออ
แต่ว่าตัดผมก็ไม่นอน
อันน่ะเด้ทั้งขางมันนั่น
แม่จับหัว
ตัดบ่ ตัดอยู่บ่
ไปใส่รองเท้าแต่ว่าตัดถ้าไนอน นั่น
แม่แหวนแม่แหวนจับเอาได้สัก
ถ้าจะตัดผม ห้ามไปนอนถ้าบ่ตัดผม
แล้วมันก็ค่อยเป็นตัว
เออคันบ่นอนแม่แหวนจับเอาได้บัด
แม่ก็ดีลูกก็ค่อยสิ้นมันจะไปคุ้มมันเอาซ้ำนั่นมันนี่ก็เอาอันแผ่นห้องถือออกไว้
เบาไป
นอนตื่น
อุ้ยเก่งมากเลย ประเจนออกมาฮะ
มันมีหลายขนาด
ประเจนออกมาก็อุ้ยไปตัดผมให้ลูกลากบ้าประเจนก็สิพาไปซื้อของเล่นได้บ่าย
ตัดผมอยู่บ่ ถ้าตัดก็อยู่ถ้าบ่ตัดก็เมื่อเพิ่นว่าอยู่นำผู้ใดมาตัดผม
อันเดียวของข่อยน่ะ
หวาอีดี
นั่น
เออมันหลาย
แล้ว
นั่น
หลายอยู่นะ
เออ
มันก็
แม่แหวน
ไป
บ่ไปไกล
ไปตัด
ไปนอน
นี่แหละ
ให้เด้
เดี๋ยวคนลูกไม่นอนเดี๋ยวก่อนจังมาเดี๋ยวแม่แหวนจับตุ่มผาได้น่ะ
มันมันไกลไฟมันดอกไม้
จุ่มมาแล้วแม่แหวนยังซ้ำนี่แม่แจนมา
190
นั่งดี
แห้งข้างเอาขาหนีบเด้อ
ไม่ได้ซื้อหัวขวมันก็ของข่อยก็
แม่แจนสิมาเอาขาหนีบได้
ไปสร้างแต่เนี่ยเขามีสายเนาะ
ผู้ใดบ่เมียนอน
ก็ลืมมาต่อที่เด็กก็ลืมมันน่ะ
ไว้โอ้
ต่อ
ตัดผม
เบาเป็นตา
ก็
ซะก่อนล่ะจะกินน้ำ
ย่านเด้
ว่ามีขวตัวนี่วะ
โออิชิ
เบาเป็นตาย่าน
นึกว่ามีขว
อีกน้อยหนึ่งอุ้งได้แล้วนั่งดี
นึกว่ามีหลอดเก่า
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
โอ้ไปเอาอยู่เฮียนบ่ลูก
ฮะ
ยาบ่ได้เอาเงินมานำ
เฮ้ยจ้า
ๆเร็วเร็วเสร็จแล้วเหรอ
แต่ลุงว่าอันนี้หรอก เอาอันไปกินแล้ว
นี่เดี๋ยวขางนี่น้อยหนึ่งครับ
เออแล้วน้อยเดียวนี่
ว่าอันเป็นเกียวว่าซั่น
จะเป็นส่งเหรอ
เออ เป็นผู้บริหารเนาะ ก็เคยไปถือว่าใจยังมีหรอก